วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ คูเมืองตลาดประตูผีครับตลาดประตูชัยนรงค์เนาะ ที่เขาบอกว่ามีตัวเหี้ยอยู่เป็นจำนวนมาก และตอนนี้เรื่องของเหี้ยกำลังกลายเป็นประเด็นอย่างมากเพราะว่า กฎหมายใหม่ที่กรมอุทยานออกมาบอกว่าสามารถ จับ อ้อไม่ใช่สามารถนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้ แต่ว่าไม่สามารถจับตามธรรมชาติได้นะครับเพราะว่ามันจะมีโทษ ปรับไม่เกิน ปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทแล้วก็จำคุกไม่เกินสิบปีโอ้โหโทษหนักมากแต่ตอนนี้เรามาดู ว่าในคูเมืองของเราเนี่ยมีตัว เชี่ยนเยอะมากเนี่ยครับโอ้โหตัวอย่างใหญ่กำลัง กินอย่างอร่อยใครไม่รู้เอาโคไก่มาให้นะครับนี่เยอะมากครับ ทางนู้นก็กำลังนอนอาบแดดอยู่ฮะนะ โอ้ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> เราไปดูว่าข้างในข้างในก็ยังมีนะครับนี่ในตลาดนะครับ แล้ว บางคนเนี่ยเคยถูก ตัวเหี้ยมันกัดด้วยนะนี่ <laughs> โอ้มันคุ้นกับคนมากเลยเนาะ ครับ ไอตัวนี้คุ้นกับคนมากเลยใช่ไหมครับ นี่เรามาดูนะเออมีเยอะอยู่นะ แต่เขาบอกว่ามันก็ จะมีโพรงขุดโพรงทำลาย ในส่วนของคูเมืองไปเยอะเลยครับ เออตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นว่า มันค่อยๆปีนขึ้นมา นี่ โอ้ตัวอย่างใหญ่เลย แล้วคุ้นกับคนมากเลยครับ อืม อ่ะมันเริ่มกลัวแล้ว รู้สึกว่าตรงนั้นมันจะมีโพรงที่มันเพิ่งจะขุดมาครับเห็นดิน เห็นดินเปียกๆอยู่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับนั่นน่ะ ร่องรอยการขุดโพรงของมันครับ เมื่อกี้เพิ่งขึ้นไปตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็กำลังกินโครงไก่ ก็นับว่าเป็น สิ่งที่เราต้องมาถกเถียงอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่า เรื่องของปัญหา ตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยนะครับใน คูเมืองของโคราชก็ค่อนข้างที่จะมีมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ครับบางคนก็พูดเชิงประชดว่า ไม่สามารถทำเชี่ยอะไรได้เลย <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แล้ว เพื่อนๆที่ดูอยู่คิดเห็นยังไงบ้างครับ